เป็นการจบฤดูกาลไทยพรีเมียร์ลีกด้วยการเป็นแชมป์เหนือแชมป์ อย่างเต็มภาคภูมิ ปีนี้เราชนะทุกทีม ในไทยพรีเมียร์ลีก แล้วเราไม่เคยแพ้ใครเลยในไทยพรีเมียร์ลีก ต้องขอบคุณทุกกำลังใจ ของผู้เล่นคนที่ สิบสอง ของแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนครับที่ยืนเคียงข้างกับทีมมาโดยตลอด ปีนี้เราจะเดินหน้าคว้าอีกสองแชมป์เราจะจบฤดูกาลด้วยการเป็นทริปเปิลแชมป์ แล้วปีหน้าเราจะเดินทางไปสู่การเป็น top five ของเอเชียให้ได้ครับขอบคุณแฟนบอลทุกๆคนครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้นะคะแต่ก็ขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะคะที่ทั้งอยู่ในสนามนะคะแล้วก็เชียร์อยู่หน้าจอทีวีนะคะทั่วประเทศนะคะที่ให้กำลังใจนักเตะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะมาตลอดทั้งปีนะคะ ทั้งนักเตะก็เหนื่อยพวกเราก็เหนื่อยนะคะแต่วันนี้เราก็ได้แชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกนะคะกลับมาไว้ที่บุรีรัมย์ที่สนามไอโมบายอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ คิดว่าทุกท่านนะคะแฟนบอลทุกท่านคงจะมีความสุขนะคะแล้วก็ดีใจนะคะในวันนี้นะคะแต่ภารกิจนี้เรายังไม่จบนะคะนี่เป็นเพียงถ้วยแรกนะคะเรายังเหลืออีกสองถ้วยนะคะก็คือถ้วย เอฟ เอ Cup นะคะกับถ้วยโตโยต้าลีกคัพนะคะซึ่ง เอฟ เอ Cup เราจะเตะอีกทีคือวันที่สิบที่จะถึงนี้นะคะที่สนามมธรรมศาสตร์รังสิตนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบสาม เดือนนี้เหมือนกันนะคะเราก็จะเตะ ชิงถ้วยโตโยต้าลีกคัพอีกเช่นกันนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องตั๋วนะคะว่าจะไม่ไม่พอนะคะสำหรับแมตช์ทั้งวันที่สิบแล้วก็วันที่ยี่สิบสามนะคะเรามีตั๋วอยู่ในมือตอนนี้นะคะ แปดพัน ใบนะคะที่จะขายที่สนามมธรรมศาสตร์รังสิตตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าเป็นต้นไปวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ทำให้ พวกเราทุกคนได้มีวันนี้ร่วมกันค่ะขอบคุณค่ะ
กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือแชมป์สองเราโอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่